พี่น้องครับตอนนี้กองที่สองครับ ตอนนี้เง่ารถไฟครับกองนี้
โอ้
ครับอาดลาด พุ่นกองหนึงครับพุ่น พระนั่นกำลังดังไฟจี่หนังครับพุ่นควนกรุ๊บเลยครับ บรรยากาศครับ หลังจากเกี่ยวเขาแล้วครับมาเห็ด ฟืนครับ สุมทานครับ นั่นยังครับ
จี่หนังครับผม
จี่หนังครับผม
ซื้อหนังมาลอยนึงครับหนังลอยนึงเนี่ยประมาณยี่สิบบาทครับ
ได้หลายครับครับผม
เหตุงานเมื่อยครับของทานเมื่อยจี่หนังครับ
ครับผม
จี่หนังแล้วก็มียาแก้เมื่อยจักหน่อยครับอ่าบักซีเทียมแล้วครับผม อ่าครับผม
น้ำใสใจจริงครับพี่น้อง ท่านนั่นจีทุบหนังแหละครับ
มาครับพี่น้องครับกินจี่หนังกันครับ เขาก็บรรยากาศ โอ้ก็สะอาดดีครับหนังแม่ โอ้ ม่วนดีครับอ่ะเบิ่งผลงานครับเบิ่งผลงานหนังครับ เดี๋ยวลมล้มโต๊ะครับผม
สุดยอดครับ หอม
สุดยอดสุดยอด
ครับ
มีแนวแก้เมื่อยป่ะครับ
แก้เมื่อยป่ะครับ
โอ้ยเมื่อยหลายครับยกเพื่อนเมื่อยหลายครับคุณจอเมื่อนี่
อ่าครับมานั่น แก้เมื่อยครับแก้เมื่อย
ขออนุญาตแก้เมื่อยครับจี่หนังจะบ่ายแล้วครับเด้อ
บู๊ย ยังไงครับ
โอ้ยครับ
กระชุ่มกระช่วยป่ะครับ
ช่วยมาช่วยครับมีแห้งครับกำลังวังซ่ามาครับผม
โอ้น
ครับครับ สุดยอดครับสุดยอด
สุดยอดครับพี่น้อง เตาถ่านกับย่าวอาดลาดพี่น้อง ผมว่าย่าวกว่าหมูในประเทศพุ่นเลยนี่ ซ้ำรถไฟขั้นหนึ่งครับ
โลกกินเน็ตบุ๊ก
โบกี้หนึ่งครับ ลองกินโน้ตบุ๊กครับ กินเน็ตบุ๊ก
ครับ
ว้าวก็บ่ถือ
เรื่องนี้มันเตะ
เริ่มเบิดแห้งแล้วครับพี่น้อง
แห้งข้าวต้มครับเบิดแล้วครับ
แห้งหนังครับ
แห้งจี่หนังมาแล้ว ภาพยนตร์โคครับ จากนี้ก็สู่ครับนี่นะครับชีวิตลูกอีสานครับผม จากตำทำงานครับ อดทนล่ะครับผม นี่แหละครับ พ่อแม่ส่งไปร่ำไปเรียนให้จบปริญญาปริญญาบ่ไปครับ
ครับ
หากินเหล้าสูบยา เลยเดี๋ยวมาเฮ็ดฟืนนี่นะครับ นี่ละคนชีวิตท่านเลือกเกิดบ่ได้ครับผมแต่ว่าเขาเลือกเฮ็ดได้ครับผม
ผมอยู่บ้านเนาะ
นอนนอนเข้มเข้ม